ทำไมกูไม่ซื้อ ตั๊ก ศิริพรสุดแสนเสียดาย ให้เลขธูปอย่างแม่น เตรียมเปิดสำนักกับเพื่อนซี้ วันที่ 1 กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังกองสลากประกาศผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม รางวัลที่ 1 ได้แก่หมายเลข 981417 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวได้แก่หมายเลข 61 ล่าสุด ตั๊ก ศิริพรได้โพสต์ภาพเลขธูปที่ปรากฏเลข 417 ซึ่งตรงกับ 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 พอดี พร้อมแคปชั่นระบุว่า ถูกกันไหมจ๊ะ นี่แม่ตั๊กให้ตรงๆเลยนะเนี่ย จากนั้นจ๊ะอาสยามก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าตรงๆเลยแม่ รวมทั้งบรรดาแฟนๆ ก็บอกว่าซื้อตามกันจนถูกแทบทุกคน หลังจากนั้นตั๊กก็ได้อัดคลิปไถ่ถามความเฮงของแต่ละคนว่าถูกหวยกันไหมคะ ให้ตรงๆเลยนะ 417 นะคะ ใครที่ตามถูกกันระนาว ดีใจด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมแบ่งเงินไปทำบุญ แล้วยังพูดด้วยอารมณ์เสียดายว่า อีคนให้ไม่ได้ซื้อ ทำไมกูถึงไม่ซื้อตรงๆเลย ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน ตั๊ก ศิริพรก็ได้โพสต์ภาพเลขธูปที่เพิ่งจุดได้ ปรากฏเลข 417 พร้อมแคปชั่นว่าแล้วแต่นะ กระทั่งมาออกรางวัลที่ 1 ตรงๆ ต่อมาหลังจากโพสต์คลิปไปแล้ว เจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพของเธอเอง สุนารีราชสีมา และอาภาพรนครสวรรค์ ซึ่งทั้ง 3 คนล้วนแล้วแต่ดวงเฮง ใครซื้อหวยตาม ต่างก็มีโชคกันเป็นแถว โดยระบุข้อความว่าเรา 3 คนปรึกษากันแล้วค่ะว่าเราจะเปิดสำนักกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด